ปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP ทุกคำมีความหมาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาค่ะ รายการช่วงนี้เป็นช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ หลายคนบอกว่าสุขภาพดี เราต้องเป็นศัตรูกับขนม แต่มันทรมานใจนะท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมว่าแบบทานอาหารคาวมันก็ต้องมีอาหารหวาน ทานของหวานก็สดชื่นหัวใจ แต่เราพยายามเลือกทานก็แล้วกัน เลือกทานของหวานที่ทำลายสุขภาพน้อยที่สุด หรือถ้าเป็นไปได้ที่ดีใหญ่ ช่วยดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาหาเมนูขนมหวานที่ดีต่อสุขภาพกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนสอนทำอาหารกรุงเทพบริการค่ะ และอยู่กับอาจารย์ที่แบบโอ้โหเชี่ยวชาญทั้งอาหารคาวอาหารหวานมาก อาจารย์โบ๊ทอาจารย์ธนารักษ์คำโทนั่นเองสวัสดีค่ะอาจารย์โบ๊ท
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วอาจารย์สอนทำแกงเผ็ดเป็ดย่าง plant-based
ใช่ครับ
อร่อยมาก สีสันสดใสแล้วมันสุขภาพนะ ตามกระแสเลยเนอะอาจารย์เนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราใช้เนื้อสัตว์ที่เป็น plant based คือเนื้อสัตว์เทียม
ใช่ครับ
เรามีโปรตีนนะเป็นเป็ดย่าง
เป็นเป็ดย่างครับ
<laughs> แต่วันนี้ขอเมนูขนมอาจารย์โบ๊ท
ใช่ครับ
เอาแบบสุขภาพดีนะอาจารย์โบ๊ทนะ
สุขภาพดีแน่นอนครับตัวนี้เอาใจสายหวานนะครับสายคาเฟ่ครับ
อันนี้ค่ะค่ะค่ะเป็นเมนู
ก็ เป็นเมนูเลม่อนทาร์ตข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับตัวทาร์ต
เลมอนทาร์ต
ใช่ครับตัวทาร์ตเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่อาจารย์ทำเอง
อ๋อเหรอคะ
นะครับแต่ว่าถ้าผู้ชมทางบ้านนะครับสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้ครับแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุกวันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยครับ
ค่ะ อ๋อเป็นแป้งแล้วเราก็มาทำทาร์ตเองอ๋อเดี๋ยวให้อาจารย์สอน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็วันนี้อาจารย์ใช่ครับ
ดูเครื่องอลังการมากเลยนะคะอาจารย์มีอะไรบ้างคะเนี่ยที่เราต้องทำ
อย่างแรกนะครับก็จะมีแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ครับแป้งสาลีครับ
แป้งสาลี
น้ำตาลไอซิ่งครับ
น้ำตาลไอซิ่ง
ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่1ฟอง
ใช่ครับแล้วก็เนยแล้วก็เกลือครับอันนี้จะเป็นส่วนผสมของตัวทาร์ตครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว lemon curd ครับตัว lemon curd ก็จะมีตัวน้ำตาลทรายครับ
น้ำตาลทราย
มีไข่ไก่ครับ 3ใบนะครับ
ไข่ไก่ ไอ้ในไข่ไก่นี่มันเล็กกว่าอันนี้เนาะค่ะ
เนยครับ อันนี้จะเป็นตัวน้ำเลมอนครับ
อ๋อน้ำมะนาวเป็นมะนาวลูกใหญ่สีเหลืองเป็นเลมอนนะคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เป็นผงเจลาตินครับที่เอาไปแช่น้ำแล้ว
แล้วก็นี่คือเปลือก
ตัวนี้เป็นผิวเลมอนขูดครับ
ผิวเลมอนขูดนะคะ
ตัวนี้เป็นวิปครีมครับที่เอาไว้ตกแต่งหน้าครับ
อ๋อก็จะมีเป็นครีมสด
วิปใช่ครับแล้วก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งครับ
เป็นครีมสดแล้วก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งเริ่มต้นกระบวนการแรก
ครับเดี๋ยวเราจะทำตัวทาร์ตกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกครับเดี๋ยวเราจะตีเนยนะครับ
ตีเนยก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ด้วย
น้ำตาลไอซิ่งครับ
น้ำตาลไอซิ่งนะคะ
เราจะตีให้เนื้อเขาค่อนข้างเป็นลักษณะเป็นครีมสักนิดนึงครับ เราจะตีให้เนื้อเขาเนียนเขาเข้ากันนะครับ แล้วก็แป้งสาลีเล็กน้อยครับ
ตามด้วยแป้งสาลีค่ะ
เดี๋ยวห่อไว้แล้วก็พักไว้สัก 30 นาที
ออกมาจากแผ่นฟิล์มพลาสติกที่หุ้มกันไว้ก่อนเข้าตู้เย็นนะคะ
คลึงได้เลยครับ
ค่ะเอาไม้นวด
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวใช้พิมพ์กด เดี๋ยวเราจะเอาตัวแก้วเนี่ยกดก้นเข้าไว้เล็กน้อย
อ๋อไม่ให้มันปูด เสร็จเรียบร้อยค่ะทาร์ตเลมอนแป้งไรซ์เบอร์รี่
ใช่ครับ
ของเรานะคะโดยฝีมืออาจารย์ธนารักษ์คำโทอาจารย์โบ๊ทของเรานั่นเองต้องขอบพระคุณอาจารย์และนี่คือรายการชีวิตชีวาค่ะรายการที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูกยาการหามดหาหมอรวมถึงเรื่องของการทำอาหารที่อร่อยอร่อยมีประโยชน์และดีต่อสุขภาพด้วยค่ะและหมดเวลาแล้วนะคะเราจะกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมทางช่อง
ครับ
33 แห่งนี้กับดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์วันนี้สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้ามาติดตามความคืบหน้างานวิจัยสมุนไพรตัวไหน ช่วยต้านไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ